ความปลอดภัยในน้ำไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ พร้อมลุยทุกกิจกรรมทางน้ำด้วยเสื้อชูชีพ D สอง สีส้มนะครับ รุ่นที่มาพร้อมกับความกระชับและนกหวีดในตัวนะครับ ป้องกันสถานการณ์ในน้ำอย่างมั่นใจทีเดียว เตรียมพร้อมสำหรับทุกกิจกรรมทางน้ำด้วยเสื้อชูชีพรุ่น D สอง สีส้มนะครับ ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความปลอดภัยของผู้ใหญ่ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำหรือพายเรือ เสื้อชูชีพรุ่นนี้มาพร้อมกับนกหวีดในตัวครับ และสายรั้งขา เพื่อความกระชับป้องกันการเลื่อนหลุดเมื่ออยู่ในน้ำครับทำจากไนลอนคุณภาพสูงน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงครับ ด้านในบรรจุ อี พี อี โฟมที่ลอยน้ำได้ดีเยี่ยมครับ ช่วยเสริมความมั่นใจในในการผจญภัยนะครับ เลือกขนาดที่พอดีตัวตามน้ำหนักและรอบอกของคุณนะครับ มีหลายขนาดให้เลือกนะครับ ทั้งขนาด L นะฮะสำหรับผู้ที่มีน้ำหนัก สี่สิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมนะครับ ขนาด เอ็กซ์ แอล สำหรับผู้มีน้ำหนัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม และ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สำหรับผู้ที่น้ำหนักตัว หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมนะครับ พร้อมที่จะสัมผัสประสบการณ์ความปลอดภัยที่มาพร้อมกับความคล่องตัวในน้ำกับเสื้อชูชีพรุ่น D สอง สีส้มที่ออกแบบมาให้เหมาะกับทุกการผจญภัยของคุณนะครับ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ครับ